พื้นที่ของตำบลโคกม่วงเราเนี่ยมันมีพื้นที่พหุสังคม ก็คือการผสมผสานระหว่างไทยพุทธไทยมุสลิมนะ
คนที่ตำบลโคกม่วงเนี่ยทำมาหากิน ตั้งแต่ทำการเกษตร ปลูกยางพาราปลูกปาล์ม ทำนา และก็เลี้ยงสัตว์ปลูกผักครับ จริงๆเรื่องยาเสพติดมันเกิดขึ้นจาก หนึ่งครอบครัวนะครับ ครอบครัวคือพ่อแม่อาจจะว่าให้เงินมากเกินไป โดยที่ว่าลูกหลานเยาวชนนี้ไม่ค่อยได้ทำงานเต็มที่นะครับก็เลยเกิดปัญหาช่องว่างระหว่างผู้ปกครองกับน้องๆเยาวชนนะครับ คือส่วนหนึ่งว่างงานกันกับว่างงานแล้วก็คือคิดมาเล่นยาเสพติดนะครับมีส่วนลักทำกันนะครับมีอันจะกินก็เลย ไม่ค่อย บางครอบครัวไม่เอาใจใส่ในการเรียน น้องๆเยาวชนติดยาเสพติดแล้วเนี้ย นะครับไม่ได้ทำมาหากินนะครับแล้วก็เลยไปขอเงินพ่อแม่เนี้ย นะครับพอพ่อแม่ให้ไม่ทันตามที่ว่าเราเสพยานี่ก็เลย อาจจะว่าใช้คำพูดที่ไม่ดีกับพ่อแม่รบปีรบนองลักขโมยเศษยางได้ปะเนี่ยไม่มากมายนะครับไม่มากมายแต่มีนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยนะผมไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ผมจะไปตะลอนตะลอนตะลอนอยู่ข้างนอกตลอด นะครับมันมีมั้งนะคนเรานี่คือของที่ดีมั้งของผิดมั้งนอกสายตาคนแก่อะไรมันเกิดขึ้นได้ <laughs> จะเป็นพวกเปิ่นฟุ้งพอเข้ากลุ่มเปิ่นฟุ้งปุ๊บนี่ พวกยามันก็เข้ามาอะไรแบบนั้นเลย พวกยามันก็เข้ามาพวกเหล้าเบียร์มันก็เข้ามา ก็หลายปีเหมือนกันแต่ว่าพออยู่ไปอยู่ไปนี่คือมันรู้สึกว่าเรา อยู่กับของพวกนี้ไม่ได้แล้วอายุเรามาถึงตรงนี้แล้วเราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วก็เลย อยากอี ออกมาจากตรงนั้น แต่ว่ากว่ามันจะออกมาได้มันก็ยากเหมือนกันแต่ว่าของพวกนี้มันขึ้นอยู่กับใจล้วนๆนะ โชคดีก็คือตอนนั้นเทศบาลก็มีการเปิดอบรม ช่างฝีมือช่างมืออาชีพช่างอาชีพ ก็คือเป็นรู้สึกว่าในด้านดนตรีนะดนตรีแล้วก็ตัดผมดนตรีผมไม่ชอบ เทศบาลคงจะเล็งเห็นเลยมั้งว่าตอนนี้คือวัยรุ่นนะมันว่างงานเยอะนะ ก็เลยอยากจะ เอาโครงการบางโครงการลงมา ให้ คนที่มาว่างงานอยู่นะ ได้มีอาชีพเสริมคือถึงว่าไม่มีอาชีพหลักแต่ว่ามีอาชีพเสริมแต่มันก็พออยู่พอกินได้ กินข้าวได้เดี๋ยว ไม่รู้ มึงกินแล้วไหม
หลักสูตรระยะสั้นที่สามารถสร้างอาชีพให้กับ ผู้ที่สนใจหรือว่าน้องๆเยาวชนที่เขาว่างงานอยู่ มาเรียนรู้ได้นะครับ ตรงนี้เราได้ประสานจากทีมวิทยาลัยสารพัดช่างพัทลุงนะครับ ก็ใช้หลักสูตรของช่างตัดผมชายนะครับซึ่งก็มีน้องๆที่ เป็นกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มที่ว่างงานหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เคย บอคือบ้านนะ วอคือวัดนะรอก็คือราชการหรือโรงเรียนนะครับ
เดิมเราทำตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ให้ เทศบาลเนี่ยจะตั้งศูนย์ป้องกันปราบปรามยาเสพติดของ เทศบาล เราก็ดึงหลักการมีส่วนร่วมนะครับ คือทุกฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องป้องกันมีแนวทางเดียวกันนะครับ
พื้นที่ของตำบลโคกม่วงเราเนี่ยมันมีพื้นที่พหุสังคมก็คือการผสมผสานระหว่างไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับซึ่งในคำว่าบวรตรงนี้บางทีถ้าเราบอกว่าบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าแปลกแยก ถ้ามันเดินเต็มนะครับก็คือบรมบวรคือ บ้านโรงเรียนมัสยิด
ทุกพื้นที่โดยเฉพาะในวัยเนี้ยนะครับนะโรงเรียนก็ให้ความสำคัญเป็นกรณีพิเศษ นะครับนะนั่นก็เรื่องในเรื่องของการ คือสิ่งเสพติดนะครับนะเราคือเล่นกันตรงๆเทศบาลนะก็มีโครงการดีๆนะครับนะมานำเสนอกับโรงเรียนก้องจังเจือมหลักสูตรระยะสั้นนะครับนะเด็กของเราก็ได้มีทักษะนะมีทักษะในการเชื่อม นะครับตอนแรก นะผมเองก็อยากรู้กันเพราะว่าไม่เคยเชื่อม เราปลูกฝังศาสนานะครับนะไอเด็กยึดแม่ก็ตั้งพูดคำหยาบกับเปือนคำหยาบกับคุณครูคำหยาบกับโปเมนี่คือไม่ได้เลยนะครับ
มีเวทีในการถอดความคิดของเด็กๆนะครับน้องๆอยากจะบอกอะไรกับผู้ใหญ่นะ เสียงที่สะท้อนที่น่ากลัวก็คืออยากจะบอกให้พ่อกับแม่เลิกยาเสพติดยาเสพติดอยู่ในบ้านแล้วนะไม่ได้อยู่ไกลนะ กิจกรรมสันทนาการสร้างสุขเราก็จะมีลานสันทนาการก็จะมีการสอนในเรื่องของสอนศิลป์สอนดนตรี
5 4 3 2 1 Action
ที่เห็นเลยนะครับเห็นเลยนี่คือ ความตั้งใจของผู้นำนะครับการไม่มองผลประโยชน์เป็นที่ตั้งนะครับ มองผลประโยชน์ของชุมชนเป็นหลักนะครับ เลยเห็นที่นี่นี่มีความร่วมมือและก็ บูรณาการร่วมในการทำงานกันเป็นอย่างดีนะครับ
เราพยายามทำงานรวมกันไม่ว่าท้องถิ่นเทศบาลตำบลโคกม่วงพร้อมด้วย ชมรมกำนันผู้บ้านตำบลโคกม่วงนะครับและก็อสม.ปรากีกระไกที่เราทำงานรวมเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เยาวชนของชาตินี่ต้องพาให้ชาติบ้านเมืองไปไกลนะครับไม่ใช่ว่ามาตกเป็นทาสยาเสพติดนะครับเรื่องนี้เป็นปัญหาหนักเลยครับปัญหาประเด็นแรกเลยของตำบลโคกม่วงที่ผมต้องการแก้นะครับ
เราพูดคุยกันแล้วว่ายาเสพติดมันเป็นประเด็นร้อนสำหรับพื้นที่ ทุกคนทุกฝ่ายจะต้อง รับฟังแล้วก็ เห็นพ้องว่ามันคือ ปัญหาร่วม การเปิดพื้นที่ให้เขาได้แสดงออกนะถ้าเขารัก เราสนับสนุนและเขาก็มีโอกาสที่จะเติบโตในเส้นทางที่เขาเลือกเขาได้แสดงออกในสิ่งที่เขารักเขาชอบเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแหละสำหรับการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับในความเข้าใจของผมนะ